แน่นมากครับคือช่วงนี้เราซ้อมเอ่อ fan meeting อยู่ด้วยก็จะเป็นแบบช่วงเวลาของการเอ่อซ้อมดนตรีแล้วก็เอ่อทำเพลงอยู่ด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบินออกต่างประเทศไปอีเวนต์ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพพอไบร์ทแบบพักผ่อนน้อยเป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นจริงๆผมรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนตั้งแต่ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนผมแบ่งเวลาได้ดีขึ้นมั้งผมมีเวลานอนเยอะขึ้นมีเวลาออกกำลังกายเยอะขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆครับแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกสุขภาพแข็งแรงขึ้น ครับ
แต่ขนาดบินขนาดนี้ยังมีเวลาพักเหรอไบร์ท
ก็ไงดีอ่ะผมโชคดีมั้งผมแบบทำงานเสร็จผมชอบกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการได้อยู่บ้านการที่เราได้แบบเออเหมือนได้ตื่นเช้าออกกำลังกายหรือตอนกลางคืนได้นอนดูทีวีอยู่บ้านมันก็เป็นการพักที่แบบเรา happy แล้วอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าได้พัก
ครับก็เหมือนทำงานเยอะด้วยแต่ก็ช่วงเวลาที่พักก็เพียงพอให้เราเหมือนไม่ได้รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปครับ
แต่สุขภาพก็โอเคใช่ไหมไบร์ท
ไม่ได้ตรวจครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้นปีว่าจะไปตรวจแล้วช่วงนี้ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีไปตรวจจะได้แบบเหมือนไม่ไม่ช็อกมากอะไรอย่างเงี้ยครับ